สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรกนับตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์ หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับโชคชะตาวาสนาของชาวลัคนาราศีสิงห์ทั้งหลายนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ เอาล่ะชาวสิงห์คะประมาณ สิบสาม วันแรกของเดือนนี้ ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณนั้น จะยังโคจรอยู่ในราศีมังกร ซึ่งเป็นภพอริในดวงชะตา และอรินั้นนะคะก็จะเป็นภพเรือนที่หมายถึงอุปสรรคศัตรู ปัญหาภาระหนี้สินส่งผลให้ค่ะในช่วงต้นเดือนไปจนถึงประมาณกลางเดือนเนาะตัวของคุณนะคะก็อาจจะต้องมีความวุ่นวายในการแก้ไขปัญหา บางท่านก็จะมีอุปสรรคมีภาระเยอะ หรือว่าก็จะมีศัตรูมีคนที่คิดไม่ดีเข้ามาปั่นป่วนนะคะทำให้ชีวิตของคุณจะต้องวุ่นวาย หรืออาจจะเดือดเนื้อร้อนใจก็เป็นไปได้และตรงนี้แม่หมอก็ขอให้ชาวสิงห์นะคะ จงอดทน ประคับประคองอารมณ์และก็ความรู้สึกตัวเองเข้าไว้ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ดาวอาทิตย์จะย้ายราศีสักทีนะคะ ถึงตอนนั้นก็เรียกว่าชีวิตปัญหาความวุ่นวายที่เหนื่อยหนักนะคะ ก็จะผ่อนคลายได้มากขึ้นค่ะ เอาล่ะอย่างไรก็ตามนะคะ สำหรับสิ่งที่น่าจะดีสำหรับชาวสิงห์ทั้งหลายนั่นก็คือในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นั้นค่ะ ดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนการเงินและโชคลาภ จะย้ายออกจากราศีมังกรแล้วนะคะ จึงเป็นจุดที่เรียกว่าการเงินที่เคยติดขัดมีปัญหา จะมีสภาพคล่องที่ดีกว่าเก่า ในหลายคนนะคะ ก็จะมีทางออก มีหนทางในการแก้ไขนะคะ ในเรื่องของปัญหาภาระหนี้สินหรือจะเป็นจังหวะเวลาที่หลายคนนั้น คุณจะหาเงินหาทรัพย์ได้ง่ายขึ้น ดาวพุธก็จะย้ายเข้ามาเพ่งเล็งลัคนาเกิดด้วยนะคะ จึงนับว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ลาภผลเงินทองจะพุ่งใส่ตัว การเงินการหารายได้ของคุณจะอยู่ในจุดที่ดีมากกว่าในช่วงเดือนมกราคมค่ะที่สำคัญก็คือดาวพระเกตุจะโคจรสถิตอยู่ในเรือนการเงินด้วยนะคะส่งผลให้นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ลางสังหรณ์หรือว่าเส้นทางการเงินของชาวสิงห์ก็จะดีมากๆเลยค่ะหรือแม้กระทั่งถ้าหากคุณนั้นมีความลำบากเดือดร้อนอย่างไรก็จะมีคนใจดีเข้ามาให้ความช่วยเหลือผลบุญผลกุศลที่เคยสร้างเคยทำไว้ก็เรียกว่าจะกลับมาทำให้คุณมีโอกาสจะได้ลาภลอยจะได้โชคแบบไม่คาดฝันหรือว่าจะได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์จากบางคนก็ได้นะคะ ดวงการงาน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานนะคะก็จะโคจรพุ่งขึ้นไปเป็นมหาอุดอยู่ในราศีมีนค่ะคือจะแปลร้ายก็ได้จะแปลดีก็ได้เช่นกันเนื่องจากดวงดาวจะไปโคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะเอาล่ะหลายคนนะคะที่ก่อนหน้านี้การงานอาจจะผันผวนจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะถือว่าช่วงนี้จะเป็นเกณฑ์เกี่ยวกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะไม่ว่าจะต้องย้ายงานเปลี่ยนงานย้ายแผนกย้ายสถานที่ทำงานก็ได้หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวสิงห์นะคะคุณมีเกณฑ์จะต้องเดินทางไกลนะคะเพราะการทำงานก็ได้เช่นกันเอาล่ะบางคนนะคะถือว่าชีวิตช่วงนี้จะมีความวุ่นวายมีปัญหาในเรื่องของการทำงานมากสักหน่อยค่ะนอกจากนี้ก็ยังต้องระวังเนาะในเรื่องของการจะมีอาการเจ็บป่วยนะคะจากงานที่ทำอยู่ก็เป็นไปได้และดาวศุกร์นั้นนะคะเรียกว่าจะช่วยส่งเสริมเนาะงานที่เกี่ยวกับออนไลน์งานขายของเก่างานเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลหรือจะเป็นงานต่างประเทศต่างภาษาอย่างไรก็ตามค่ะชาวสิงห์เนื่องจากช่วงนี้นะคะดาวพฤหัสนั้นยังโคจรถอยหลังอยู่นะคะท่านใดที่สมัครงานไปนะคะหรือว่ารอคอยงานใดๆอยู่นะคะอ่าระยะนี้คุณก็อาจจะต้องอดทนรอไปอีกสักพักหนึ่งก่อนนะคะถึงจะมีข่าวดีเข้ามาค่ะ ดวงการเงินก็อย่างน้อยค่ะในวันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้เนาะดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวสิงห์คือดาวพุธกำลังจะยกย้ายออกจากจุดที่เสียหายแล้วค่ะถึงแม้ว่าดวงการงานภาระในชีวิตช่วงนี้มันจะดูเหนื่อยดูหนักดูมีปัญหาอยู่บ้างแต่ว่าดวงการเงินของคุณนะคะจากนี้เป็นต้นไปนะคะก็จะดูดีจะมีทิศทางที่เป็นบวกมากกว่าเดิมนะคะเอาล่ะกุมภานะคะก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงการเงินจะโดดเด่นนะคะจะมีโชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้าสู่กระเป๋ามากขึ้นหลายท่านก็จะมีสภาพคล่องการหมุนเวียนที่ดีกว่าเดิมและถ้าหากคุณมีหนี้มีสินยังไงนะคะก็ถือว่าคุณยังจะหมุนหาเงินมาใช้หนี้ได้ทันเวลานะคะ หากใครที่เป็นเจ้าหนี้นะคะ อ่า ช่วงนี้อาจจะต้องใช้วาทศิลป์นิดนึงค่ะ แล้วคุณก็จะได้เงินคืนกลับมาบ้างในบางส่วน และก็สำหรับเรื่องของโชคลาภนั้นนะคะ ชาวสิงห์ถือว่าคุณจะได้เงินได้โชคเพราะความรักความเสน่หานะคะ บางคนก็จะได้เงินทองของมีค่าจากแฟนจากคนรักก็เป็นไปได้ ส่วนใครนะคะที่อยากจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยากจะลองซื้อลอตเตอรี่ ระยะนี้ให้ใช้เลขบ้านเลขรถเป็นแนวทางในการซื้อนะคะ และถ้าหากคุณมีเวลายังไงนะคะ ชาวสิงห์การไปไหว้พระขอพรนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสให้คุณมีโชคมีลาภทางการเงินเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ดวงความรักสำหรับดวงความรักของชาวสิงห์นะคะ ในช่วงนี้ก็จะดีกับคนที่มีรักทางไกลค่ะ คนที่นานๆค่อยเจอกันที หรือจะต้องไม่อยู่ใกล้กันจนเกินไปนะคะ ดังนั้นถ้าหากคุณจะไปลองคบหากับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าจะช่วยแก้เคล็ดความเป็นมรณะของดาวพระราหูไปได้นะคะ ดังนั้นนะคะสำหรับใครที่กำลังคบกำลังคุยกันอยู่ แม่หมอแนะนำค่ะว่าคุณควรรักษาระยะห่างเอาไว้บ้าง จะได้ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณไม่อึดอัดจนเกินไป และดาวเสาร์ที่ยังเพ่งเล็งลัคนาเกิดนั้น จะเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวสิงห์ทั้งหลาย จะมีความทุกข์ความเศร้าในเรื่องของความรักนะคะ อ่าใครที่ยังโสดเนาะช่วงนี้ก็ทนเหงากันไปก่อนจะดีกว่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วกว่าที่ความรักดีๆจะเข้ามาหาคุณแบบจริงจังนั้น ก็จะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ดวงสุขภาพ ช่วงนี้ค่ะชาวสิงห์คุณจะต้องระวังนะคะ ในเรื่องของการปะทะอารมณ์ปะทะฝีปาก หรือว่ามีโอกาสที่จะไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้านกับคนที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ ใครที่อกหักช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะเจ็บหนักนะคะ จะทำใจไม่ค่อยได้ และใครที่มีคู่มีแฟนนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คนรักคู่ครอง อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้เช่นกันส่วนชาวสิงห์ทั้งหลายนะคะ ระยะนี้อาจจะต้องระมัดระวังการที่จะไปเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บจากการทำงานในช่วงนี้ด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณเนาะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม ห้าหกสาม Channel ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ